สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Snooker i cue ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องเอ่อการส่งคิวการออกคิวนะครับว่าเอ๊ะมันมีลักษณะยังไงมันมีกี่แบบแล้วก็แบ่งประเภทยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นที่จะมาเข้าเรื่องนะครับเรื่องความรู้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาว Snooker i cue นะครับที่ให้การสนับสนุนของเอ่อสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับ อ่าแล้วก็ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยมาลองไม้คิวของค่ายเราเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะครับอ่าให้มาลองนะครับที่ร้านนะครับอยู่แถวรัชดาท่าพระเจ็ดทับหนึ่งนะครับอ่าหรือว่าตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ อ่าให้เพื่อนๆมาลองกันแล้วก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะคิวคิวที่ที่ร้านเราทำเนี่ยมันมีความรู้สึกแตกต่างอย่างไรนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแทงสนุกเหมือนกันนะครับผมก็เลย ต้องการ คิวเนี่ยที่ให้ตรงความต้องการของนัก Snooker ทุกคนนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับ ลูกค้านะครับที่ อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพเนี่ยอยากจะสั่งคิวกับทางร้านเราเนี่ยก็สามารถมา inbox ทางร้านเราได้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าส่งข้อความมาหาเราไลน์มาหรือว่าอะไรมาก็ได้นะครับทางร้านเราเนี่ยก็จะจัดนะครับจัดไม้คิวให้นะครับอ่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นคนใช้เองเลยนะครับเพราะว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน อย่าอย่าคิดว่าแบบว่าเอ๊ะอยู่ไกลแล้วจะได้ ของดีหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าไม่นะครับเพราะว่าเราต้องทำให้เป็น ลูกค้าทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันนะครับอ่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียชื่อร้านเราได้นะครับอ่าแล้วก็ ท่านไหนเนี่ย ที่อยากได้คิวดีๆนะครับในราคาที่จับต้องได้เนี่ย เออผมแนะนำว่าให้มาที่ร้านเรานะครับรับรองนะครับว่าจะได้คิวดีๆแล้วก็ในราคาที่จับต้องได้ด้วยแน่นอนนะครับ อ่าเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยขายของยังมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะทำไมถึงแพงทำไมถึงถูกอะไรเงี้ยคือร้านเราเนี่ยจะมีเหตุผลในการในการตั้งราคานะครับแล้วก็ในการขายมากๆเลย อ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ อาจจะมีการลงโฆษณาใน เว็บต่างๆนะครับก็อยากให้ เพื่อนๆชาว Snooker i cue ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับอ่าวันนี้เราจะมาเข้าเรื่องการ ออกคิวนะครับส่งคิวว่าสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่พอแทงได้แล้วอ่าแทงแทงลงละอะไรละ เราก็จะมาแบ่งหัวข้อกัน นะครับว่าเอ๊ะการออกคิวเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงมันมีกี่วิธีมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาชมแบบสาธิตกันเลยนะครับก็คือการส่งคิวการออกคิวเนี่ยมีกี่แบบนะครับมีกี่ประเภทนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ทำให้ดูกันนะครับในแบบนี้ก็คือแบ่งเป็นสองกรณีนะครับ ก็คือกรณีแรกเนี่ย คือต้องการมุมขาวนะครับก็คือดึงคิวช้าแต่ส่งไวต้องการมุมขาวนะครับจำให้ดีๆนะครับต้องการมุมขาวดึงคิวช้าส่งไว แต่ถ้าไม่ต้องการมุมขาวเนี่ยให้ดึงคิวช้าส่งช้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชมแบบสาธิตกันนะครับว่าการส่งคิวการดึงคิวเนี่ยมันมี ความแตกต่างกันอย่างไรสิ้นเชิงนะครับ อ่านี่กรณีแรกนะครับดึงคิวช้าแต่ส่งไว อ่านะครับสังเกตมุมของขาวนะครับจะเข้ามา ประมาณตรงนี้เลยนะครับ อ่าเมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับตั้งจุด control เดียวกันนะครับจุดเดียวกัน control เดียวกันนะครับ แต่ดึงคิวช้า นะครับส่งช้านะครับเป็นกรณีที่สองนะครับ ใช่ไหมครับ เห็นชัดๆเลยนะครับว่าการ การฉีกของขาวเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยนะครับ อ่าก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่นำไปซ้อมเนี่ยเข้าใจนะครับเข้าใจในในเหตุผลที่ว่าเอ๊ะทำไมเราแทงจุดจุด control ต่างๆเนี่ย แล้วทำไม เราออกมาผิดรูปนะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีความเข้าใจในการส่งคิวการออกคิวนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา พูดคุยนะครับ ต่างๆนะครับ กันในคลิปหน้านะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา อ๋อก่อนก่อนจบนะครับเดี๋ยวเราลองลองสาธิตนะครับการแทงในภาพรวมให้ดูก่อนนะครับ อ่าว่าการส่งคิวเนี่ย เป็นยังไงนะครับ ดึงช้าส่งไวนะครับต้องการมุมขาวนะครับ อืมครับผมวันนี้เราก็ ต้องขอขอบคุณพรีเซนเตอร์นะครับ อ่าพี่หนึ่ง i cue มากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนเราโดยมาตลอดนะครับวันนี้ก็ใจดีมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราด้วยนะครับ อ่าก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา เอ่อขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันในคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ